โรคภัยไข้เจ็บนะครับ โดยเฉพาะโรคสโตรกเนี่ยบางทีเนี่ยต่อให้เราดูแลตัวเองมากแค่ไหน บางทีมันก็อาจเกิดขึ้นได้นะครับ หรือเส้นเลือดในสมองตีบนะครับเชกเช่นเดียวกับครอบครัวของน้อง King The Voice ภรรยาน้อง King The Voice นะครับเป็นโรคสโตรกนะครับ บรรดาเหล่าศิลปินทั้งหลายในวงการบันเทิงในวงการดนตรีนะครับ ก็รวมตัวกันเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ที่ตามใจปรารถนา As You Wish นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดสบชัย สินเจริญบราเธอร์
ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาปวดยังมองตาเต่า
ทีเจสเซตเตอร์
ฉันขอให้มั่นใจ ฉันจะไม่ทำ
และวงของน้อง King The Voice นะครับ และศิลปินอีกเพียบเลยนะครับ จะมาร่วมกันจัดคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ที่ตามใจปรารถนา As You Wish นะครับ วันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงคอนเสิร์ตจบเลยนะครับ ทุกคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ ศิลปินหลากหลายเลยนะครับ บัตรราคา แปดร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่งท่านนะครับ แลกเครื่องดื่มได้ หนึ่ง ดริงก์นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ก็จะนำไปมอบให้กับครอบครัวน้อง King The Voice นะครับ ตามใจปรารถนาก็ร่วมกันที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ และพบกันนะครับกับคอนเสิร์ตการกุศล